สวัสดีชาวเกาะ ศึกตัดสินเกาะรอบนี้ได้ต้นไม้กลับบ้านรางวัลมากมายนี่ได้ skin บัลลังก์เทพเจ้าด้วยแต่ว่าหมดอายุใน20วันแม้ไม่ใช้ก็หมด เพราะนั้นใช้ซะนะคะ แล้วก็ได้ไข่กลายพันธุ์หรือไข่มดเกาะการันตีนั่นเอง ได้มาลุ้น18ใบ ได้มดเกาะแน่ๆ1ตัวแต่ไม่รู้อะไรแรนดอมสุ่มนะครับได้ซากสัตว์มา 9,000 แล้วก็ทรัพยากรอีกพอสมควร ให้ดูนี่ครับ มีอายุ20วัน แม้จะไม่ใช้ก็ตามนี่ เนี่ยนับถอยหลังแล้วอะกลับจากเกาะมานับถอยหลังเลยไม่ใช้ก็หมดอายุนะครับ ใช้ซะเท่านั้นแหละ แล้วก็ฟักไข่กัน ฟักไข่กันฟักตรงนี้เลยนี่ ฟักไข่พิชิตฤดูกาลก็คือจบเกาะนะครับ รอบนี้ได้มา18ใบนี่ ภายในการฟักไข่พิชิตฤดูกาลก่อน5ครั้งต้องได้รับมดพิเศษฤดูกาลหรือมดเกาะนั่นเองมดเกาะการันตีตัวสุดท้ายครับ นะมีอัตราอะไรบ้างนี่ อัตราได้มดพิเศษสูง 4% นะครับ สูงกว่าไข่มดเกาะอีกนะ แล้วก็ไม่งั้นก็จะหลุดไปเป็น มดม่วงเลยนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ไอเทม ฟักอ้าวอ้าว อ้าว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  อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โหตัวแรกก็เฮงเลยครับมดเกาะสีน้ำตาล แจ่มเลย ฮ่า เอ้ยซ้ำเดี๋ยววันพฤหัส เปิด skill ครบเลยเอาไปตีลิ้น สบายละที่เหลือก็เป็น item เปิดสัตว์ป่า 2,000 อะไรอีกน้ำหวาน ซากสัตว์ ได้มดม่วงมาอีกตัว คุ้มคุ้มคุ้ม หมดแล้ว <laughs> มาดูกันมาดูกันมาดูกันมาดู มดเกราะสีน้ำตาลอยู่ไหนวะ นี่เปิด6เลยครับเดี๋ยวรอวันพฤหัสรอพฤหัสเปิด skill 6ที่เหลือครบแล้ว <laughs> ได้เอาลุยได้เอาลุย เดี๋ยวเอาไปแทนไอ้นี่แทน ธนูแดง แทนธนูแดงในทัพหลักนี่ แทนธนูแดงในทัพหลักเดี๋ยวถ้าได้ซ้ำอีกตัวก็ติดดาวให้มันซะ นะครับเดี๋ยวเอาไว้ตีลิ้นได้ตีตุ่นได้ สนุกละสนุกละสายฟรีก็มีสิทธิ์เป็นตัวตึงได้มันดวงล้วนๆเลยครับ นะ แต่ที่ได้ต้นไม้เนี่ยเพราะว่าทีมเวิร์กนะเพราะว่าทีมเวิร์กคนเดียวไม่ได้นะครับ นะเพื่อนๆช่วยกัน นะครับเพื่อนๆในทีมช่วยกัน และนี่ คือทีมของฉันจ้า เรียกว่า Dream Team เลยก็ได้ นะทุกคนช่วยกันทั้งไทยและต่างชาติ นะครับ ทีมเป็ด <laughs> PED เป็ดอ่านว่าเป็ดก็เป็นเป็ดนั่นแหละ นะเซิร์ฟ274จ้ายังมีที่ว่างอีกนิดหน่อย นะครับเห็นไหมยังพอมีที่ว่างอีก12ที่นะครับใคร มั่นใจว่าเป็นสายกิจกรรม ทำตามกฎระเบียบได้นะครับ อยากเข้ามาร่วมกับเป็ดนะยินดีต้อนรับจ้า และถ้าเพื่อนๆมีปัญหานะครับผมจะแปะลิงก์ของเพจเกมมดไว้ให้เป็น Facebook นะครับก็สมัครเข้ามาในเพจเกมมด ต้องตอบคำถามนิดนึงว่าฉันยินยอมนะครับเพื่อจะได้เช็คว่าเป็นคนไทยนะไม่ใช่บอทนะแล้วก็ ในการโพสต์แต่ละครั้งนะครับก็ต้องรอแอดมินอนุมัติด้วยเพื่อจะได้คัดกรองว่าไม่ใช่โพสต์พวกเว็บพนันนะหรือว่าโพสต์แชร์ขายรองเท้าขายเสื้อผ้าขายอาหารทะเลอะไรงี้ไม่เอา นะครับนะมีคำถามก็สอบถามกันเข้ามาในเพจได้ นะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า